พร้อมยัง
เออสักทีเถอะ
หนึ่งสองสามตัววันนี้เขามีเมนูให้กิน
อะไร
ตำเส้นไงหิวไม่ใช่เหรอ <laughs> หิวกลางเด้อครับผมมาเด้อมาแซ่บน้ำกันเมนูตำเส้นเนาะ ไม่พูดเยอะลงมือเลยครับผมมาแซ่บน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง นานๆจะมาแนวกินเนี่ยเส้นแห้งหมดแล้ว <laughs> โดนแอร์
ไม่ได้ตัด
ของแท้ เขาเรียกเส้นอะไรเนี่ยเส้นหมี่เหรอ
มี
ไม่ตัดเส้นโอ้ยจะกินยังไงล่ะเนี่ยคานี่เลยบอก คาเลยนะ ผักแก้มผักมีหนามผักขา มีหนามไหมเนี่ย ตัวไม่เหม็นเหรอ ปกติคนท้องบางคนเหม็นนะผักขาเนี่ย อร่อยไหมฝีมือเขา ของแท้ โอ้แต่สินนี่ไหมหัวตัดนี่ไหม
กินเหมือนคนจีนนะ เห็นแล้วก็เอาเส้นเอากรรไกรมาตัด
เอาครับหมูแกง
อืม
อร่อยเข้ากันวะ ขออนุญาตว่างเศษพักเลยครับผม ไม่บอกล้ารูดวะยานน้ำเข้าปาก มันยังแข็งๆอยู่นี่มันบ่ทันอ่อน น้ำไม่มีเลยใส่น้ำน้อยเกินไปเนาะ โอ้โหเส้นไหม กินยากลืมบอกว่าให้ตัดเส้นก่อน เขาก็ลืมนึกได้เนี่ย
ไม่ค่อยเผ็ดเลย
ขนาดเขาเพิ่มพริกแล้วเลย
ไม่ใส่พริกแห้ง
แต่อร่อยอยู่แต่มันแห้งเกินไปนิดนึงเนาะไม่มีน้ำไม่มีสีสันเลย กินคำใหญ่ คุยคำใหญ่ๆนี่พี่ของแท้ หนามทิ่ม เขาไม่เอาตรงยอดเขาเอาตรงมันแก่มาด้วยอ่ะ
อืม อ๋อ ไม่ต้องลวก
กินสดได้แต่มันต้องเอาอ่อนกว่านี้อีกนิดนึงอันนี้มันแก่เกิน
เอ้า
เนาะ กินบ่สุภาพขออภัยด้วยครับผม เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเรียวๆกินแบบธรรมชาติที่สุดเลยแหละ
มันแห้ง
มันดูดน้ำมันอืด
มาแก้มือใหม่ พรุ่งนี้
หนามอ่ะ แต่รสชาติก็อร่อยอยู่เนาะลองไม่อร่อยดูดิไม่ต้องกินอีกเลย <laughs> ไม่ได้กินอีกนะ โหนบ่ได้คือใบกระถินนะนี่แกน้ำเข่ามือเลยเนี่ย นะ กินได้แต่มองๆ แซ่บเฉยวะ หรือหิววะ
หิว
<laughs> กี่โมงนะเรากิน กินตอนเบิ่งเวลาด้วยผมเปิดให้เบิ่ง อ๋อไหนล่ะ อย่ามาหาว่าเราเด็ นี่ ห้าทุ่ม 38ครับผมนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมเห็นตอนจักโมงฝากคอมเมนต์บอกกันเด้อผมเห็นคลิปนี้ตอนจักโมง ก็ถ่ายตอน5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วเนาะ <laughs> คาปาก มันเถ่าเว้ย กินพริกไหมอยากเผ็ดกัดพริกอ่ะ ดีนะตัวเลือกนั่งถูกฝั่งพอดีเขาถนัดซ้าย ตอนแรกเขาอาจจะนั่งฝั่งนั้น เกือบมาเกะกะกัน เอาเพลงมาให้อีก อร่อยเฉย
7 นาที
ยาวไป ไผมาคลิปกินแนวนี้ผมไม่กินกับแฟนแบบนี้ก็ฝากกดแชร์เด้อครับผมคลิปนี้ จัดเต็ม <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปกินมาให้เบิ่งอีกเรื่อยๆคันมีคนมักเด้ มาลุ้นกันว่าสิหมดบ่จานเนี่ย หมดไหม แพง ขาเถาคือคนขาย แข็งอะแข็ง คนขายจังไม่เก็บมาเฮ็ดบาปกันมาโลกเว้ย มันต้องลวก กินพอดีเลยเนาะถ้าจะแก่ๆมันจะเหี่ยวไง
ถ้าเขาบอกจะเลือกหรือว่าไม่เลือกไม่เลือก
หมดเสย เหมือนเสยป่ะ นี่ครับผม ผู้ใดมักคลิปกินแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผม คลิปหน้าอยากได้เมนูหยังให้พวกผมมากินเมนูหยังกันก็ฝากคอมเมนต์แนะนำเข้ามาด้วยผม แล้วก็รับชมอยู่จังหวัดไหนเนาะ ฝากคอมเมนต์บอกด้วยครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม สวัสดีครับ